นี่คือเรื่องใหญ่ที่อาจพลิกโฉมการเมืองไทย อดีตคณะกรรมการการเลือกตั้ง กก.ชี้ชัดว่าการแต่งตั้งรัฐมนตรีที่ลาออกอาจเข้าข่ายความผิดสำเร็จ เพราะแม้จะลาออกแล้ว แต่การแต่งตั้งก็เกิดขึ้นจริงแล้ว และอาจขาดคุณสมบัติตามรัฐธรรมนูญโค่นนายอนุทินชาญวีรกุลอาจเป็นเป้าหมายใหญ่ แต่เรื่องนี้ซับซ้อนกว่าที่คิดเยอะเลย มาดูกันว่าทำไม วันที่ 4 ตุลาคม 2568 นายสมชัย ศรีสุทธิยากร อดีตกรรมการกกต.ได้โพสต์ข้อความบน Facebook โดยชี้ให้เห็นถึงข้อหาที่น่าสนใจมาก ขาดความซื่อสัตย์สุจริตเป็นที่ประจักษ์ และรู้หรือสมควรรู้ว่าบุคคลที่ถูกแต่งตั้งเป็นรัฐมนตรีขาดคุณสมบัติ หรือมีลักษณะต้องห้ามเป็นรัฐมนตรีตามรัฐธรรมนูญ นี่อาจเป็นข้อกล่าวหาที่ต่อนายอนุทินชาญวีรกุลในกรณีที่มีรัฐมนตรีช่วยคนหนึ่งเป็นข่าวในขณะนี้ ซึ่งอาจมีพฤติกรรมเข้าข่ายขาดคุณสมบัติ หรือมีลักษณะต้องห้ามแม้ว่าจะลาออกแล้วก็ตาม แต่การแต่งตั้งได้เกิดขึ้นจริงแล้ว จึงถือเป็นความผิดสำเร็จ เพื่อให้เข้าใจง่ายขึ้นสำหรับผู้เริ่มต้นในโลกการเมืองความผิดสำเร็จหมายถึงการกระทำผิดที่เสร็จสิ้นแล้ว แม้จะไม่เกิดผลลัพธ์ต่อเนื่อง แต่ก็ผิดกฎหมายอยู่ดียกตัวอย่างเช่น การขับรถเร็วเกินกฎหมาย แม้จะไม่เกิดอุบัติเหตุ แต่ก็ยังผิดกฎหมายอยู่ดีในที่นี้การแต่งตั้งรัฐมนตรีคนนั้นอาจผิดพลาดตั้งแต่ต้น เพราะไม่ผ่านเกณฑ์ตามรัฐธรรมนูญ ซึ่งกำหนดว่าต้องมีคุณสมบัติเฉพาะเช่นไม่มีประวัติทุจริตหรือพฤติกรรมที่ขัดต่อจริยธรรมทางการเมือง แต่มาถึงจุดที่น่าสนใจและอาจสร้างความขัดแย้งวิเคราะห์จากทิศทางข่าวและกระแสสังคมเรื่องนี้คงไม่ไปถึงการถอดถอนนายอนุทินได้ง่ายๆ เพราะเหตุการณ์ทั้งหมดเกิดขึ้นในต่างประเทศและยังไม่มีคำพิพากษาจากศาลไทย ดังนั้นจึงอาจยังไม่ใช่หลักฐานที่เพียงพอสำหรับการยื่นคำร้องถอดถอนได้นี่คือจุดที่หลายคนอาจเห็นต่าง บางคนบอกว่าประเทศไทยควรเอาเรื่องมานี้มาพิจารณาอย่างจริงจังเพื่อรักษาคุณภาพรัฐบาล แต่บางคนมองว่ามันเป็นการเมืองเกินไปและอาจไม่ยุติธรรมถ้าไม่มีพยานหลักฐานในประเทศ และนี่คือส่วนที่คนส่วนใหญ่มองข้ามไปทางที่เร็วที่สุดในการยื่นคำร้องถอดถอนรัฐมนตรีคือต้องใช้เสียงของสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร สส หรือสมาชิกวุฒิสภา สว อย่างน้อย1 ใน 10ของแต่ละสภาแล้วยื่นตรงต่อศาลรัฐธรรมนูญซึ่งเป็นหน่วยงานสำคัญที่รักษารัฐธรรมนูญไทยหากดูองค์ประกอบในสภาผู้แทนราษฎร ปัจจุบันมีเพียงพรรคเพื่อไทยและพรรคประชาชนเท่านั้นที่มีจำนวนเสียงพอที่จะเข้าชื่อได้แต่พรรคประชาชนได้ปฏิเสธแนวทางการใช้อำนาจศาลรัฐธรรมนูญมาตลอด ดังนั้นจึงเหลือเพียงพรรคเพื่อไทยพรรคเดียวที่สามารถดำเนินการได้จริงๆ ทั้งหมดนี้จึงกลายเป็นเกมวัดใจพรรคเพื่อไทยในช่วงที่ขาดหัวหน้าใหม่ว่าพวกเขาจะเปิดศึกเพื่อโค่นนายอนุทินหรือไม่หรือจะรอให้หัวหน้าใหม่ตัดสินใจว่าจะรักษาความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันในอนาคตหรือเลือกที่จะทำลายความสัมพันธ์แบบสุดโต่งโดยใช้เวลาเพียงแค่3 เดือนก่อนการเลือกตั้งคงไม่พอที่จะทำทุกอย่างได้ทั้งหมดแค่แสดงความเห็นแย้งเพื่อเก็บคะแนนเสียงจากเพื่อนร่วมชาติก็เพียงพอแล้วไม่จำเป็นต้องทำอะไรมากไปกว่านั้นยกตัวอย่างเช่นในอดีตการเมืองไทยพรรคต่างๆมักใช้ประเด็นแบบนี้เพื่อสร้างภาพลักษณ์ให้ตัวเองดูแข็งขันต่อ ต้านทุจริตแต่สุดท้ายอาจไม่นำไปสู่การถอดถอนจริงๆเพราะขั้นตอนกฎหมายซับซ้อนและต้องมีเสียงสนับสนุนมากพอ คุณคิดอย่างไรกับเรื่องนี้มันเป็นการเมืองที่สมควรใช้ศาลรัฐธรรมนูญเพื่อตรวจสอบรัฐมนตรีหรือไม่หรือมันเป็นแค่เครื่องมือเพื่อโจมตีทางการเมืองเท่านั้นบางคนบอกว่าการไม่ดำเนินการอาจปล่อยให้ปัญหาทุจริตสิ้นเชิงแต่คนอื่นๆมองว่ามันเป็นการเคารพกระบวนการยุติธรรมที่ต้องมีหลักฐานแน่ชัดชอบหรือไม่ชอบแสดงความเห็นในคอมเมนต์ได้เลยมาคุยกันดูว่าคุณเห็นต่างจากบทความนี้อย่างไร